เขาบอกว่าบางทีถ้าสมมติว่าเวลาเราไปแจ้งหรือเวลาเราไปบอกว่าเฮ้ยแท็กซี่คันนี้
อืม
ไม่รับ
อ่า
เขาเนี่ยจะถูกปรับ ซึ่งเขาบอกว่าทุกวันนี้รู้ไหมว่าการที่ถูกปรับเนี่ยนะเขาเนี่ยโดนปรับแล้วค่าน้ำมันเขาอีกค่าเชื้อเพลิงนะแล้วก็ต้องเสียค่าปรับรวมๆแล้วเนี่ยค่าน้ำมันประมาณพันถึงพันสองแล้วเวลาโดนค่าปรับเนี่ยก็คือ
อืม
หนึ่งพัน หรือห้าร้อย สี่ร้อยแล้วแต่
ไม่
แต่
ฉันไม่เห็นด้วยอ่ะพูดให้จบเดี๋ยวตาฉันมั่งฉันพร้อมที่ปากขมิบขมิบแล้วเนี่ย
แต่ พี่อ่ะพี่พี่แท็กซี่เขาบอกว่าบางทีอ่ะก็อยากให้เข้าใจเขาว่าเขาเนี่ยเหมือนบางทีอ่ะเวลาเราไปไกลมากๆสมมตินะไกลมากๆแล้วขากลับอ่ะมันไม่มีผู้โดยสาร
อื
เขาก็เหมือนเสียค่ารถฟรี
ม ไม่เราคิดอย่างนั้นไม่ได้พี่
ตีกลับฟรี
เออ
แท็กซี่พี่แท็กซี่คิดแบบบูมพูดไม่ได้นะพี่แท็กซี่เพราะว่าพี่แท็กซี่ออกมาขับรถเนี่ยพี่แท็กซี่รู้ว่าพี่แท็กซี่มาทำงานอะไรมาขับรถรับจ้างเพื่อที่จะรับส่งผู้โดยสารซึ่งเขาจะใช้บริการแท็กซี่ถูกต้องไหม
อืมอืม
ไม่ว่าคุณจะรับหรือไม่รับมันเป็นหน้าที่ของคุณคุณต้องรับแล้วไปส่งเขาคุณจะมาบ่นอย่างนี้ไม่
อืม
เคยโดนแท็กซี่ปฏิเสธไหมคะ
ได้
อืม
ฉันไม่เคยโดนเพราะฉันไม่ขึ้นแท็กซี่แล้วตอนหลังอ่ะ
ปังม
เอ
เอ
าก elite
อ
อ
สุดๆ
ฉันไม่ขึ้นฉันแบบว่าโบกแท็กซี่ฉันอยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ฉันโบกแท็กซี่ตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสี่ไม่ไปสักคันหนึ่ง
ปัง เออเขาเรียกเขาเรียกเอ่อ
เอ อไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปเพราะว่าเป็นพชร์อานนท์นะไม่ไปเพราะว่าเอ่อติด
บริการแอป
ไกลมั่งเติมแก๊ส
น้ำมันอะไรมั่ง
เออ
เติมแก๊ส
พี่ถ้าพี่มาขับรถรับจ้างเนี่ยพี่จะต้องทำทำหน้าที่ของพี่ให้ดีที่สุดจะมาบ่นแบบนี้ไม่ได้จะมาวอน
ใช่
ไม่มีไม่มีไม่มีคนเรียกไม่มีคนอะไรนั่งตีรถเปล่ากลับก็เพราะไม่มีคนเรียกเพราะพี่ไปเรียกเขาแพงหรือว่าพี่ไม่เปิดมิเตอร์พี่ทำกันอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะแต่
อืม
คนเขาโอเคเข้าใจเปล่า
ว่า แต่พอเขาโพสต์แบบนี้ไปอ่ะก็มีคนมาแสดงความเห็นใจนะ
อืม
เล่าสิ
ชาวเน็ตเหรอ
ฝั่งใช่ฝั่งที่เห็นใจเขาอ่ะเขาบอกว่าต้องเคยเป็นคนที่ขับแท็กซี่ครับถึงจะรู้
อืม
อ่ะแฟนคุณเคยขับไม่ได้ขับ
อืม
เคยขับ
แท็กซี่กวินไม่ได้ขับแท็กซี่ฮัลโหลแต่ว่าเคยขับ
เคยขับ
เคยขับ
เคยขับแบบนี้เออเป็นแท็กซี่ไม่ได้หมายความว่าต้องไปทุกที่เขาไม่ไปเขาก็ไม่ได้เอาเงินคุณนี่
เออ ไม่
นี่คอม
ไม่ใช่แต่เป็นเป็น
แต่ว่า
เมนต์น่ะ
หน้าที่ของเขาหรือเปล่า
มันเป็นอาชีพบริการอย่างหนึ่ง
เขามาขับแท็กซี่เพื่ออะไรนางปุ้ย อุ้ยตายโอ้โห
เอ้า ชาวเน็ต ชาวเน็ตทุกคนเป็นพยานชาวเน็ตค่ะ
ขอโทษขอโทษ โมโห
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง